สวยเลือกได้ ตาล กัญญา ปังงานละครรุม แพลนเรียนต่อด๊อกเตอร์ แม้จะมีข่าวดาราย้ายช่องกันเป็นว่า แต่ตาล กัญญา รัตนเพชร ได้ชื่อว่าเป็นนักแสดงน้ำดี สังกัดช่อง 7 ที่ยังคงไม่ย้ายช่องไปไหน ที่ผ่านมามีละครให้ชมอย่างต่อเนื่อง เพราะด้วยความน่ารัก สดใส ทำให้ผู้ใหญ่ป้อนงานมาตลอด แต่หลายคนก็ทักว่าเงียบหายจากจอไปนาน ซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่ว่าไม่มีผลงานแสดง แต่ตอนนี้กำลังซุ่มถ่ายละครอยู่ถึง 3 เรื่อง คือ ล่าท้าชน ที่กำลังออนแอร์ให้ชมในตอนนี้ กำนันหญิง คฑาสิงห์กำลังถ่ายทำ เรียกว่าเรื่องงานปังปุริเย่สุดๆ และยังมีสัญญาช่องเหลืออีก 2 ปี แต่เรื่องหัวใจ งานนี้ทำเอาหนุ่มๆมีเฮเลยจ้า เพราะตาล กัญญาบอกว่าโสดสนิทมานานแล้ว แต่ไม่ได้ซีเรียสอะไร ถ้าความรักไม่มีโอเค แต่งานปังแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ เราโตเยอะแยะได้ ส่วนอนาคตการทำงานเรายังมีโอกาสพัฒนา ช่วงนี้มีถ่ายละครเยอะ สำหรับเรื่องความรักปล่อยไปตามธรรมชาติ ไม่ได้ไขว่คว้า หรือเวลาคงมีเอง ไม่ยึดติดอะไรค่ะ เรื่องความรักมองเป็นเรื่องธรรมดา ขออยู่แบบสดๆสวยๆไปก่อน ตอนนี้ตั้งใจทำงาน และลุยเรียนต่อระดับปริญญาเอก เพราะตั้งใจมาหลายปีแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามงานละครของตาลทั้ง 3 เรื่องด้วยนะคะ